เย้ เทศกาลที่เราคอยมาถึงแล้ว Merry Christmas
วันนี้เราจะมาสอนทำอะไรกันนะ
ปิ้ง ต้นคริสต์มาสสุด easy
ตามมาดูกันเลย
เริ่มจากนำกระดาษมาทำเป็นทรงกรวย และปั้นดินเบาตามสีที่อยากได้เลย ปั้นเป็นแนวยาวนะ และเอามาพันเป็นต้นคริสต์มาสเลย ต่อไปมาปั้นดาวกันดีกว่า เริ่มจากวงกลมวงกลม จับแฉกเป็นห้าแฉกแล้วติดบนต้นคริสต์มาสเลย ว้าว ต้นคริสต์มาสสุดน่ารัก
เป็นยังไงกันบ้าง ทำตามง่ายๆใช่ไหมล่ะ
แถมยังได้ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะ
ถ้าชอบต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดติดตามที่ช่อง Holly Artventure
Adventure แล้วพบกันใหม่นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ขอให้มีความสุขนะคะ
บ๊ายบาย